กราบสบายด
สบาย ดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้
ีพ่อแม่พี่น้อง เบิดซุผู้เบิดซุคนเนาะ
อสบายดีทางเหนือทางใต้ ผู้อยู่ใกล้อยู่เคียงมากินข้าวกับ
ทุกๆประเทศ
น้องบัวแม่น้องสิงห์มื้อนี้อันนี้
มา
ตำกระท้อนมามีซื้อมาฝากพอดีพี่น้องก็เลยมากินนำกัน
มื้อนี้เราสิมากินตำซั่วข้าวปุ้นเนาะ
สีแสบดากแล้วนะ
สีแซ่บดากอีหลีเด้
ดากอีหลีและอีหลีความจริงนะพี่น้องกินแล้วเข้าห้องน้ำอย่าโก้ย
เนาะ อันนี้ผักเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเป็นสองถาดใช่ไหมเนาะโอ้ ผัก
มาพี่น้อง
เฮ็ดหลายอย่างเป็นสวนคือเก่า มาละ
มาละก็ไปหาหลักมา ความจริง
ข้าวต้มตำกระท้อนเนาะมื้อนี้หลายอย่างพ่อแม่พี่น้อง มาจวดนำกันเลย
ขอเทื่อเดียวพี่น้อง
ก่อนสิไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่า
มาละนะขอเทื่อเดียวพี่น้องต่อไปกลายเป็นหลัก
ขอแต่เอามือทำอิฐ
เออเมื่อทำอีกต่อไปแล้วก็บ่ขอแล้วฮู้กันแหละเนาะ เพิ่นทิ้งท้ายด้วยว่าอยากกินเมื่อไหร่ก็มาเก็บเท่านั้นน่ะแสดงว่าจบแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่อยู่บ้าน เพิ่นซื้อบ้านไว้พี่น้อง เมื่อก่อนเคยไปถางหญ้าให้เพิ่นอยู่
ออกจากขมๆแหม
เลดิส ว่า มันก็บ่ต่างหยังกับกินหัวไชเท้าหรอกว่า
ใช่หัวไชเท้า กินข้าวปุ้นระวังดีดเข้าตาเนาะ มีไก่เนาะ
อกไก่แก้เผ็ด
มีอกไก่
ย้านเด้เนาะ
หึ
ย้านเด้ว่ะ
ผักเรา
ผักกาดพี่น้อง ยายแดงคนเก่าคนเดิมเก็บมาฝาก
กินแซ่บๆคือเก่า หัวสุมเขาแล้วเนาะ ยุงแหม
เอามากัด ใส่กางเกงใส่ส้งก็บ่อยู่พี่น้อง โพด
งูหมักใช่ไหม
บ่แม่นบ่หลายเด้พี่น้อง <laughs> มาถึงพากันยืนสด <laughs> คนกำลังหิว
เขาเด้อ เขาก็มีเนาะ ข้าวเหนียวคือเขา
กินเส้นข้าวปุ้นก็กินข้าวเหนียวคือเก่า
แก้เผ็ดเนาะ เหลือเผ็ดแฮง สิบ่เฮ็ดให้แสบท้องปานใด ข้าวเหนียวเฮา
งดแป้งบ่ บ่กินขนมปัง กินข้าวเหนียวซื่อๆค่ะ
<laughs> จ้ำ ตำนี่ก่อน แซ่บแซ่บ ตำกระท้อนก็บ่ละทุกคน
พอเรียนกินมาเป็น 10 ปีแล้วพี่น้องเจ้านี่
โพดโพเลยนะ
ตอนท้องน่ะ ตอนท้องจริงเราซื้อมาให้สองกล่อง ตะกี้บ่ทันมีโควิดเนาะ มันก็แบบไปกินดุ เราไปกิน เราก็มักกินคือกัน เราก็กินตำกระท้อนเป็นร้านนี่แหละ
ไก่
เพิ่นก็ขายให้บ่ถืกเขาได้พี่น้อง แพงเติบเลย กล่องละ 80 บาท
เอามาผัดบังเลยเนาะ
เออซี่ เอาอะไรลูก หึ เอางี้
เดี๋ยวนี้กูมื้อนี้หยอกนะ
อืม เคยซื้อมาเทื่อหนึ่งแล้ว คนที่ตำประจำนี่บ่สบาย แต่คนหนึ่งตำให้ โอ้ เป็นคนละเรื่องเลย คนนี้ตำแซ่บ ของร้านตำเองเด้
เอาสิมีสูตรเฉพาะโตเนาะ
ทั้งกินทั้งเอิ้นไปนำเนาะ
กินทั้งเอิ้น
ส้มมาแล้ว
เบิ่ง เอานวดใส่กันเลยเนาะ มันจั่งสิเข้าเนื้อเข้าหนังบ่แม่นเนาะ ไก่ อกไก่ กินลูก ระวังเด้อเนาะ
นี่พี่น้อง เพิ่นปลูกเองงามเลยเด้
ปลอดสารพิษด้วย
ให้บ่มา ให้มาบักหลายเนาะ
โอ้ ถุงบักใหญ่บ่เด้นี่ เลือกเอายอดมันไหม
ลวกจ้ำแจ่ว
นึ่งใส่ปลานิลเนาะ
ผักมาให้ทุกเทื่อพี่น้อง เก็บแล้วล้างแช่ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ จั่งห่อใส่ถุงยางมาให้ มาพร้อมโยนเข้าปากไปเลย
มาก็บ่นั่งเอาให้เลยบ่
ลงจากรถเอิ้นหาเลย หมากหุ่งก็หลายพี่น้อง เพิ่นอยู่เพิ่นปลูก
ไก่ล้วนๆ สดไก่อะ
เพิ่นมีสวนเป็นของตัวเอง บ่อนปลูกบ่อึด เพิ่นมีคนสวนนี่เด้ ปลูกนี่
มีคนดูแลต่างหากเหรอ
ปลูกกับยายแดง
ฮะ
ปลูกคู่กันกับยายแดง
ไปมีหมู่อยู่ดอกเนาะ
มีหมู่กับ เขาเจ้าบ่ค่อยมา เขาเจ้าอยู่สวนบ่
อืม
มะเขือก็แม่นนะ
มีมะเขือนำเด้เนาะ มะระ งามงาม
แซ่บเจ้าน่ะ บ่ขมจักดี อยากกินจ้ำจุเด้พี่น้อง เห็นเพิ่นกินแล้วก็อยาก ข้อยเห็นแล้วข้อยอยากอยาก ข้อยจะสิไปหาทางใด
อยู่ในตลาดใกล้ๆนี่ผัดบ่มีเนาะ มีแต่ซี้นมะระ บ่มีเพี้ย บ่มีเพี้ยก็กินบ่ได้เลยเนาะ บ่ครบบ่ครบ เครื่องบ่ครบ บ่มีตับบ่มีอันนะ เดี๋ยวพู้นแหละโควิดซาซา
อยากไปตลาดที่เคยไปน่ะกะ ยังไปบ่ได้จ้ะ เขาเจ้าปิดตลาดคนติด แต่ผ่านมาเป็นเดือนแล้วล่ะ เขาก็เปิดปกติ แต่ก็ยังบ่กล้าไป
<laughs>
คืออันนี้มันโพดบ่ นุ่งไปนุ่งมาแฮ่งน้อยเข้าน้อยค่ะ
ว่าไปเรื่อยเนี่ย
ผ้ายังบ่ดีเด้โหด
อืม ปานกางเกงยีนแล้วบ่
แม่นบ่ หรือว่าคนใหญ่ออก
<laughs> น่าสิคนใหญ่อยู่เบิ่ง
โอ้ น้อง มากัดกันดีแท้
แต่กกไม้ ยุงหลาย ฝนตกซุมื้อ
อยากได้จุจักบาทเด้อพี่น้อง คือสิมีแฮงยาวเลยอะ แต่กี้ก็กินบ่เป็นดอกพี่น้อง เดี๋ยวนี้กินไปเบิดทั่วทีปทั่วแดน หาห้ามไป เมือทางบ้านนี่สิตื่นแล้วมาเมือคราวนี้ แต่กี้เป็นคนแท้อยู่บ่กินได้เลยพี่น้อง
เป็น
มะละมะเลอะนี่ก็บ่เคยกินดิบจักเทื่อกินแต่เอาไปต้มเนาะ
ไปลวกเผา
เผา
ต้นไผ่เนาะ
เอามากินสดว่าเออแซ่บเป็นแบบ
อืมครับ
กินไปเบิดทุกอย่าง กินอะไรแซ่บแล้วพาดมันโลดเนาะ
โควิดนี่หนักอยู่เนาะ
อยู่บ่ฮอดร้อยแล้ว
อืมเอาละ
อิ่มแล้วพี่น้องมีแต่สดกับสด
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วจวดเบิดแล้วเนาะ มันเบิดแล้ว
เอ๊ะ นั่งมันก็ยัง
เผ็ดเนาะ
ซื้อกินในตลาดมากินอันนี้ขมเนาะ
อืม
อันนี้บ่ขมเลย
บ่ขมบ่เลย
บ่ขมเลย
อืม น้องบัวจะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะไป <laughs> เกลี้ยง
เบิดพี่น้องยังก็เบิด
พักกัน
นี่ แก้เผ็ด
เกลี้ยง พักก็เบิด
แก้เผ็ดข้าวเหนียวแล้วตามด้วยข้าวต้มมัด ของคู่กันเนาะมันเผ็ดเป็นจั่งใด
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
แก้